สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องสปป.ลาวบ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ยินข่าวคราวบทเพลงใหม่นะครับของ น้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับ ลูกสาวตัวเล็กนะครับจากแขวงสะหวันนะเขตเนี่ย ทางอาจารย์ภูศรีวิไลก็ได้ ปล่อยซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับ ที่เป็นเพลงขอบคุณนะครับ แฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี ทางออนไลน์นะครับที่ได้เข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับทาง ค่ายภูศรีวิไลด้วยน้ำใจนะครับด้วยน้ำจิตน้ำใจ ก็น่าจะเป็นเพลงที่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละครับที่ สนับสนุนนะครับ ทาง ค่ายภูศรีวิไลและอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ ที่มาเป็น เอฟ ซี ผู้สนับสนุนนักร้องในค่ายไม่ว่าจะเป็น ธิดาลาวนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องไอซ์หรือว่าน้องปรารถนานะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่งดงามเพลงหนึ่งครับที่ปล่อยออกมาวันนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมาก็เกี่ยวข้องกับ มีการพูดถึงการเปรียบเทียบเรื่องศิลปินนะครับ เรื่องน้องธิดาลาวกับน้องต้นข้าวนะครับ คือที่จริงแล้วนะครับผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตัวผมเองนะครับ ภูผาเรคคอร์ดเนี่ย ไม่ถึงกับว่าเป็น เอฟ ซี ของใครนะแต่ผมมีมุมมอง ที่ดูปรากฏการณ์นะครับของ ลูกๆนะครับที่ เป็นนักร้องลูกทุ่ง ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งภาคกลางภาคอีสาน นะครับที่เกิดขึ้นมาในช่วง ระยะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อุ๋งอิ๋งนะครับนำร่องเลย แล้วก็มีหลายๆคนนะครับ รวมทั้งต้นข้าวแล้วก็ธิดาลาวนะครับ มองไปก็เหมือนลูกๆเราทุกคนนี่แหละครับ สำหรับผมคนเดียวนะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี ของบรรดาศิลปินเนี่ย ผมก็เคารพในความคิดเห็นของท่านนะ นะครับแต่ว่าตามมุมมองผมจริงๆเนี่ย น้องๆเหล่านี้เป็นน้องๆที่ล้วนแล้วแต่มี การต่อสู้ชีวิต นะครับใน พื้นฐานที่ลำบากมาทุกคน นะครับแล้วก็ น้องๆเหล่านี้ก็ลูกๆเหล่านี้ก็มีความสามารถ ที่โดดเด่นนะครับที่สามารถเป็นศิลปินที่มี เอฟ ซี มีคนชื่นชอบ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ผมคิดว่าเราเองเนี่ย นะครับในฐานะเป็น คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องๆเนี่ย ผมคงคงคงมองว่าเป็นเป็นลูกๆเราทั้งหมดแหละครับ แต่การที่จะมาเปรียบเทียบศิลปินต่างๆด้วยมุมมอง ที่ผมคิดว่าถ้าเรามอง ในแง่ที่เราชอบ กับนักร้องคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่ควรจะไป พูดจาอะไรให้ ให้ลูกเราเสียใจ นะครับ สิ่งที่ผมพูดในรายการผมมาตลอดเนี่ย เกี่ยวข้องกับน้องต้นข้าว นะครับน้องธิดาลาวและน้องหญิง ผมก็มีเหตุผลนะครับในการพูดถึงแต่ละคนแต่ละคน อย่างธิดาลาวเนี่ย นะครับน้องเป็นเด็ก ที่แขวงสวรรณเขต นะครับน้องเป็นเด็กบ้านโพนย่านาง เซโนนะครับเมืองอุทุมพร แขวงสวรรณเขต ผมเองเนี่ยก็มีความผูกพันพื้นที่นั้นนะพอสมควรครับ แล้วก็มีลูกน้องรวมทั้งนะครับ แหม่มศรีสุดานะครับนักร้องของภูผาเรคคอร์ดนะครับซึ่งซึ่งเป็นลูกสาวของผมเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของผมเนี่ย ก็เกิดที่บ้านโพนย่านางบ้านเดียวกันกับธิดาลาวครับ โดยทั้งสองคนเนี่ยที่มาร้องเพลงเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันเลย และผมกับอาจารย์ภูศรีวิไลก็ ก็แทบจะไม่รู้จักกันนะเพิ่งเพิ่งพบกันครั้งเดียวนะครับในการพูดคุยกัน ดังนั้นนะครับธิดาลาวกับแหม่มศรีสุดาเนี่ย จึงไม่ได้ขึ้นมาร้องเพลงในลักษณะที่ ที่เกี่ยวพันอะไรกัน นะครับเพียงแต่ว่ามามาร้องเพลงในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ส่วนธิดาลาวเนี่ยที่ผมนำมาพูดถึงเพราะว่าน้องมีความสามารถโดดเด่น และเป็นลูกสาวพลยานางด้วย ซึ่งพลยานางเนี่ยผมมีน้องๆนะครับที่เป็นลูกน้องผมมากมายที่นั่นหลายคนนะครับ ทำให้ผมผูกพันกับเมืองเซโนพอสมควร ดังนั้น เมื่อผมมองน้องๆที่ฝั่งลาวเนี่ยเป็นพี่น้องผม ผมเองก็รักเอ็นดูนะครับธิดาลาวเหมือนลูกหลานผมนี่แหละครับ ก็จะให้การสนับสนุนนะครับและพูดถึง ธิดาลาวนะครับเพราะความ สงสารในชีวิตน้องแล้วก็ความสามารถของน้อง และที่สำคัญที่สุดก็คือ อาจารย์ภูศรีวิไลนะครับแล้วก็ ภรรยาคือคุณพึ่งเนี่ย นะครับรวมทั้ง คุณพ่อของน้องไอซ์กมลพรนะครับหรือไอซ์ศรีวิไลเนี่ย กับคุณแม่เตือนเนี่ย ก็เหมือนกับน้องผมนี่แหละ นะครับ แม่เตือนก็เป็นคนเซโนนะคน เมืองอุทุมพรนะครับ ผมไปทำงานที่นั่นก็ได้รับการดูแลจากครอบครัวแม่เตือน นะครับเป็นน้องสาวแล้วก็คุณตานะครับที่นั่น ก็ คุณโก้เองนะครับอาจารย์โก้ ที่เป็นคุณพ่อของน้อง ไอซ์กมลพรหรือไอซ์ศรีวิไลเนี่ย ผมก็รู้จักมาหลายปีแล้วก็เปรียบเป็นน้องๆผมนี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นเป็นความ เกี่ยวข้องกันประมาณนี้ นะครับแล้วผมเองก็รู้สึกอชอบ ในเส้นทางการต่อสู้ของอาจารย์ภูศรีวิไลด้วยหลังจากที่ได้พบได้พูดคุยกัน อาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยก็มีอายุน้อยกว่าผมประมาณ สองสาม ปีนะประมาณนั้นแหละ นะครับแต่ก็ให้ความเคารพในฐานะที่เป็นครูเพลง เป็นผู้ที่อุทิศอุทิศตนนะ ในการปั้น ลูกๆหลานน้องๆเนี่ยมามาหลายรุ่นนะครับ แต่ตัวส่วนตัวผมกับอาจารย์ภูก็ไม่ถึงกับ รู้จักกันนะเพียงพบกันแล้วนั่งนั่งคุยกันแค่วันเดียว นะครับ แต่น้องธิดาลาวเนี่ย น้องมาจากโพนยะนางนะครับพื้นที่ที่ ผมมีความผูกพันกับน้องๆผมที่นั่น และหมู่บ้านก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะ ก็ถือว่าเป็นเครือญาติด้วยกับทางน้องแหม่มและทางทางลูกน้องผมด้วยนะ นะครับแหม่มศรีสุดากับ ธิดาลาวเนี่ยก็เป็นเป็นเครือญาติห่างๆกันนะครับในหมู่บ้านเดียวกัน นะครับ ผมก็เลยพูดเรื่องธิดาลาวนะ ด้วยการสนับสนุนเพราะว่า อาจารย์โก้ลำดวนมิวสิกเนี่ยเป็นเจ้าของค่ายลำดวนมิวสิก ซึ่งตอนนี้อาจารย์โก้กำลังลงสมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งนะของจังหวัดศรีสะเกษ ผมก็ ขอแสดงความยินดีและสนับสนุนนะครับให้กำลังใจ อาจารย์โก้นะครับขอให้ได้เป็นสสสมัยนี้แล้วกันนะครับเป็นคุณพ่อของน้อง ไอซ์เนี่ยครับไอซ์ศิวิไลนี่แหละ นะครับ ก็ถือว่า ธิดาเราเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมีความสามารถ มีความโดดเด่นทางด้านน้ำเสียง และ นะครับมีเอกลักษณ์ของนิสัยใจคอ ที่เป็นเด็กที่ ซื่อบริสุทธิ์กตัญญูกล้าแสดงออกและเข้มแข็งมาก ตรงจุดที่น้องเข้มแข็งมากนี่แหละ ผมชื่นชมนะครับชื่นชมน้องมาก นะครับและหวังว่า ธิดาลาวเนี่ย จะกลายเป็น นักร้องคุณภาพนะครับตอนนี้ด้วยอายุนะครับแค่นี้นะน้องสามารถมีชื่อเสียงในระดับนี้ผมถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าชื่นชม จากฝีมือการปลูกปั้นนะครับการ ดูแลนะครับของพ่อภูศรีวิไลซึ่งเป็น บิดาบุญธรรมนะครับต้องเข้าใจว่า อาจารย์ภูศรีวิไลและ แม่พึ่งเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่บุญธรรม ที่นะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถือว่าน้องธิดาเราเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ ก็ถือว่าผม สนับสนุนนะครับแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับ ส่วนต้นข้าวสุปรียาเนี่ย ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ ว่าต้นข้าวนี่เป็นนักร้องที่ มีจุดเด่น อย่างที่ผม ไม่สามารถจะมองข้ามน้องไปได้เลย ด้วยที่ผมเคย เล่นดนตรีมาสิบกว่าปี และผมเป็นนักฟังเพลงด้วย ผมฟังเพลงทุกแนวครับ และสิ่งที่มันมาสะดุดหูผมมากๆก็คือ เรื่องการร้องของน้องนี่แหละ น้ำเสียงของต้นข้าวเนี่ยมันจะกังวานใส และมีลีลาการร้องที่ผมบอกไว้เลยครับว่าเป็นเทคนิคในขั้นที่สูงมากพอสมควร ในการร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเพลงลูกทุ่งไทยดั้งเดิมเนี่ย ในยุคคลาสสิกเนี่ย เป็นเพลงที่ร้องยากยากมากๆนะครับผมคิดว่าร้องยากกว่าเพลงฝรั่งด้วย ร้องยากในในระดับที่เทียบได้กับ ใกล้เคียงกับเพลงยากๆอย่าง เพลงที่ใช้เทคนิคสูงนะอย่าง อย่างเพลงโอเปร่าหรือเพลงอะไรบางอย่างอะที่สากลเขาร้องแล้วพอเขาร้องยากอะนะครับก็คล้ายๆกับเพลง ของญี่ปุ่นเพลงพื้นถิ่นของญี่ปุ่นของจีนที่ต้องใช้ ความสามารถในการเอื้อนในการร้อง ของนักร้องดั้งเดิมที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษสูงมาก เหตุใดครับนักร้องในยุคเก่าๆ ตั้งแต่ยุคโบราณโบราณเนี่ย จึงมีการร้อง ที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ประเภทนักร้องไทยเราก็เป็นนักร้องพื้นเมืองนะครับ พื้นบ้านนะอย่าง เพลงลำตัดนะครับเพลง ลิเกหรือว่าเพลงหมอลำ หรือในรั้วในวังเราก็เป็นพวกขับเสภา นะครับการร้องทำนองเพลงไทยเดิม ทำไมมันร้องยาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ แม้กระทั่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพลงโบราณของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าท่านเคยฟังนะ มันเป็นเพลงที่ร้องยากมากๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในอดีตเนี่ย การเล่นดนตรีเนี่ย เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย จะเห็นได้ว่าดนตรีทุกวันนี้ จะเป็นไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ นะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆที่มาช่วยทำให้เสียงดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่พัฒนาตามยุคสมัยของดนตรีมาเรื่อยเนี่ย มันทำให้นักดนตรีเนี่ย นะครับเล่นดนตรีได้ง่ายขึ้น แต่ในอดีตโบราณเนี่ย ผู้บรรเลงเพลง ไม่ว่าจะเป็นระนาดจะเข้ซอแคน ดนตรีตั้งแต่สมัยเก่าก่อนเนี่ยตั้งแต่ รุ่นบรรพบุรุษเราเนี่ย ต้องใช้ความสามารถของนักดนตรีสูงมาก และความสามารถเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้นักดนตรีเนี่ยมีมีฝีมือในการบรรเลงสูงมาก ดังนั้นนักร้องที่จะมาร้องประกอบเข้ากับ เครื่องดนตรีเหล่านี้เนี่ย จึงต้องนะครับ ร้องในลักษณะที่ใช้ชั้นเชิงในการใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นลูกเอื้อน ลูกคอหรือเทคนิคต่างๆเนี่ย สูงมากๆเลยเพื่อจะให้มัน balance กับดนตรีที่บรรเลงออกมา ที่มันสดนะครับที่มันไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ ทำให้เราสังเกตดูว่าการขับเสภาการร้องเพลงตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ย หรือแม้กระทั่งเพลงลูกทุ่ง ที่แต่ก่อนเนี่ยจะมีเพียงกลองนะ เพียงกลองแล้วก็ ใช้แอคคอร์เดียน นะครับหรือภาษาบ้านเราเรียกว่าแคนชักนั่นแหละ มันมันไม่กี่เครื่องนะมีมีชิง แล้วไมโครโฟนเนี่ยก็ไม่ใช่ไมค์ที่สามารถ mix เสียงออกมาเป็นนักร้องเหมือนทุกวันนี้ได้นะ ไมค์เมื่อก่อนเนี่ยเป็นไมค์ที่เสียงออกมาสดๆครับ ไม่รู้มีแอคโคหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับหรือ ตั้งแต่ก่อนจะมีไมโครโฟนเนี่ย นะครับก็ต้องร้องกันสด ดังนั้นนักร้องทุกคนจึงต้องมีเสียงที่ดีมากๆนี่เองครับเป็นเหตุที่ ผมทำไมชื่นชมต้นข้าว นะครับและนักร้องหลายๆคนที่สามารถร้องเพลงในยุค ที่เทคโนโลยีทางด้านเสียงเนี่ย นะครับมันไม่มาช่วยนะมันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักร้องนะ ในยุคแม่พุ่มพวงในยุค เก่าก่อนเนี่ยนักร้องเนี่ย จะต้องใช้ความสามารถในการร้องสูงมากซึ่งสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ทางด้านการใช้ลูกคอการใช้เสียง นะครับและระยะหลังมาเนี่ยใช้ไมโครโฟน ก็มีการหลบเสียงนะครับมีการ ดึงไมค์นะครับมี การหลบไมค์ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเทคนิคต่างๆเนี่ย เทคนิคเหล่านี้เนี่ย มันอยู่กับ นักร้องที่มีความวิริยะอุตสาหะในการฝึกฝนอย่างมาก และนักร้องคนนั้นต้องมีความเข้าใจในบทเพลงอย่างสูง และที่สำคัญ แก้วเสียงหลอดเสียงแก้วเสียง วิธีการร้องการเปล่งเสียงเนี่ย มันเป็นพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดด้วย สิ่งนี้มันพร้อมอยู่ในต้นข้าวสุปรียาครับ นี่แหละครับผมต้องบอกว่า ผมมองข้ามนักร้องตัวเล็กคนนี้ไม่ได้เลย น้องต้นข้าวเนี่ยคือสุดยอดของสุดยอดจริงๆครับ ในการร้อง จุดนี้ผมชื่นชมต้นข้าวนะจุดนี้นะครับ ส่วนน้องหญิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนี่ย นะครับผมเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยมาจริงๆแล้วเริ่มต้นในการทำ YouTube ผมเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้กะจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ผมไม่ได้กะจะเป็นยูทูบเบอร์แต่ผมเล่าให้ฟังก็ได้ นะครับปกติแล้วผมทำงาน บริษัทผมเนี่ยผมทำบริษัทของผมเนี่ย เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรม ผมทำมาสามสิบปี นะครับทำมาไม่รู้จะทำอะไรมาแล้ว ผ่านประสบการณ์มาโชกโชน แต่วันหนึ่งนะที่ผมกลับมาจากสปป.ลาว ที่ผมไปเจอ เอ่อน้องๆที่โพนยานางน้องๆที่เซโน และไปทำงานที่เซโปนนี่แหละ ผมไปทำงานที่นั่นสามปีกลับมานะ พูดง่ายๆว่าไปทำงานทางไกลผมคิดถึงลูกลูกผมยังเล็กอยู่ นะครับสงสารลูกมาก แล้วประกอบกับคุณแม่ผมอายุมาก นะครับน้องๆ ไปอยู่ต่างประเทศก็มีนะครับน้องๆผมเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรก็ ทำงานอยู่ทางไกล ผมเองเนี่ยไม่ไม่สามารถจะทิ้งครอบครัวไปไกลได้ ก็เลยคิดว่าจะทำงานที่บ้านนะครับ โดยการจริงๆแล้วตอนนี้ผมรับเขียนแบบนะ ใครจะเขียนแบบบ้านหรือโครงสร้างต่างๆเนี่ย ผมทำงาน AutoCAD อยู่ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทางภูผาเรคคอร์ดเลยนะครับ ไปที่เพจก็ได้ ถ้าใครมีแบบบ้านหรือจะให้ผมสร้างบ้านให้ก็ได้ โฆษณาตัวเองเลยครับ ทำงานมาสามสิบกว่าปี ผมทำงานที่แสนสิริมาสิบปีครับ ให้หลังนะ สร้างบ้านเดี่ยวเกรด A นะครับ เกรดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และผมไม่ใช่ช่าง ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่เป็น subcontract เลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นช่างเนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้นะ ถ้าเป็นช่างเขาจะรู้แค่สาขาที่เขาทำนะ แต่ผมเคยเป็น project manager นะครับในโครงการของบ้านเกรด A เหล่านี้นะ เป็นโปรเจกต์ก็หมายความว่า เป็นผู้จัดการโครงการนะครับ หมายความว่าผมผมดูแลงานวิศวกรรมงานสถาปัตย์งานช่างทุกอย่างเนี่ย แล้วผมเติบโตขึ้นมาจากการสัมผัสงานตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยนะทำได้ทุกอย่างครับทั้งสะพานทั้งฝาย อาคารใหญ่อาคารเล็กผมทำได้หมด รวมทั้งนะครับ คือผ่านงานมาหมดทุกงานแล้วครับ แม้กระทั่งวังน่าจะเป็นชื่อวังสวนมะลินะ ที่ถนนพระอาทิตย์นะครับสำนักงาน เอฟ เอ โอ นะสำนักงาน เอฟ เอ โอ ผมผมเป็นคนปรับปรุงวังนี้นะครับ เอาลูกน้องประมาณสิบกว่าคนนะจากเชียงใหม่เข้าไปปรับปรุง คือคือมันทำมาทุกอย่างแล้วครับ แม้กระทั่งผาหมออีแดงนะที่กัมพูชาถล่มเข้ามาเนี่ยนะครับ งาน landscape ทั้งหมดผมเป็นคนขึ้นไปทำแม้กระทั่งสถานีรถไฟทั้งสถานีของสถานีรถไฟอุทุมพรเนี่ย ผมก็พาลูกน้องผมเก้าชุดแต่ไปทำไม่ได้หลับแน่นอนครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีมีงานเขียนแบบบ้าน หรือจะให้ผมสร้างให้ก็ได้ เพียงแต่ว่าผมไม่อยากไปต่างประเทศนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ยินดีครับยินยินดีจะสร้างให้ท่านด้วยเกรดงาน ก็อย่างที่พูดนะครับ ผมเคยทำงานอยู่กับแสนสิรินะครับเครือแลนด์เฮาส์กลุ่มนี้ประมาณ สิบ ปีครับ โดยการทำงานเป็น subcontract นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เพื่อผมจะไม่ได้ต้องไกลบ้านนะ คือพอผมกลับมาจากสปป.ลาวแล้วนะแฟนผมกำลังนั่งซักผ้าอยู่นะ เอาผ้าเข้าเครื่องเอ่อแฟนผมก็ยืนดูโทรศัพท์ ผมก็เลยถามว่าดูอะไร แฟนผมก็บอกว่ากำลังดูอุ๋งอิ๋ง ผมก็ถามว่าอุ๋งอิ๋งเป็นใคร ก็ว่าไม่รู้นะ ก็เป็นเด็กบ้านเรานี่แหละ พอดีกำลังจะพอดีเห็นเขาออดิชั่นขึ้นเวที ใหม่ๆน่าสงสารมาก แฟนผมบอก แต่เสียงดีผมก็เลยมาดูนะครับ ผมดูอุ๋งอิ๋งในในช่วงที่น้องขึ้นออดิชั่นนะครับ กับพ่อโจเนี่ยที่นี่แหละครับบ้านน้องครูนี่แหละ ผมเห็นคลิปนั้นแล้ว แล้วผมผมเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับการร้องเพลงของน้องแล้วเนี่ย ผมรู้สึกมีความรู้สึกบางอย่างนะ ก็เลย ช่วงช่วงก่อนผมจะกลับมาจากสปป.ลาวเนี่ย ผมทำคลิปเรื่องฟุตบอลไว้ สองสาม คลิปนะ ปรากฏว่ามีคนมาฟังผมเยอะเลยนะครับ คือคือผมทำเล่นๆนะ นะครับ แต่ปรากฏว่ามีคนมาฟัง ผมก็เลยใช้ช่องที่ผมทำฟุตบอลเนี่ยลองพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งด้วย ด้วยคลิปแรกที่ผมพูดถึงเรื่องคุณพ่อดาวบ้านดอน นะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะได้ร้องเพลงของพ่อดาวบ้านดอน นะครับ ปรากฏว่ามีคนมาฟังเป็นหมื่นๆคนนะ นะครับ ในคลิปนั้นแล้วกลายเป็นคลิปแสนในที่สุด จากนั้นนะครับ ผมก็ติดตามเรื่องอุ๋งอิ๋งมาตลอด ตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ engagement ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับยอดวิว ไม่รู้ว่าจะมีรายได้อะไรเลยนะ ผมก็รู้ว่าเออทำ YouTube สนุกดี ผมก็ทำไปงั้นนะ นะครับ มันก็มีรายได้ ไม่ได้มาตั้งหน้าตั้งตาอะไรจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ผมเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ก็ประกอบพอดีครับกับกับมีมีงานที่บ้านเข้ามา เขียนแบบบ้างเล็กๆน้อยๆบ้าง ผมก็ได้เริ่ม นะครับทำ YouTube ก็เริ่มมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามา แต่จะเทียบกับงานของผมมันรายได้มันต่างกันเยอะครับ แต่มันมันมาประกอบกันเราอยู่แบบเงียบๆที่บ้าน นะครับ อยู่กับครอบครัว ได้ดูแลคุณแม่ ได้ดูแลลูกๆตัวเล็ก ได้อยู่กับภรรยา ผมรู้สึก ผมมีความสุขในความเรียบง่าย ประหยัด อยู่กับครอบครัว นะครับ ก็เลยไม่คิดจะไปทางไกลนะ ผมจะรับงานเฉพาะในประเทศ นะครับ ไปต่างประเทศคงคงจะยังก่อน ผมก็ไปดูงานที่ปากซันนะ แต่รู้สึกขับรถไปทั้งวันนะ นะครับ กว่าจะถึงปากซันเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมผมไม่รับ นะครับ ตอนนั้นก็เลยไป ซื้อผ้าเบี่ยง นะครับ กับผ้าซิ่นของสปป.ลาวนะ ผมก็ไป เอามาฝากหญิงที่หลังเวทีนะครับ เอาไปให้น้องนะครับ ก็ก็รู้สึกว่าผมก็ทำไปเรื่อย จนมีผู้ติดตามมาสี่หมื่นห้าหมื่นคน และสิ่งที่ผมทำเรื่องหญิงเนี่ย ผมไม่ได้มาพูดเรื่องข่าวหรือมา ทำเหมือนข่าวบันเทิงไม่ใช่ครับ ผมมีความรู้สึกว่า ผมเริ่มดูหญิง ผมยิ่งมีความรู้สึกประทับใจกับ บารมีน้อง ผมเป็นนักคิดนักเขียนอยู่แล้ว ผมก็มองน้องนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเห็นพรหมวิหารสี่ เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันน่าอัศจรรย์ ผมก็พูดในรายการผมไปเรื่อยๆ แล้วผมก็คิดว่า จะดีขนาดไหนถ้าเกิดผมพรหมวิหารสี่เนี่ย อุ๋งอิ๋งดังขนาดนี้เริ่มภายในเวลาครึ่งปีน้องดังมาก มีคนเป็นแสนคนเนี่ยทั่วประเทศติดตามน้องทุกวงการ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องดังขึ้นมาเนี่ย นะครับพรหมวิหารสี่หรือสิ่งดีๆของภาคอีสานเราเนี่ย จะได้แพร่กระจายไป นะครับ แทนที่จะแพร่กระจายไปในลักษณะที่ เป็นการร้องในอีกมุมหนึ่ง ที่มันเป็นการแสดงแต่มันกลายเป็น ลักษณะท่าทาง ที่เรียบร้อยงดงามและน่ารักของหญิงเนี่ย มันมันจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้ ผู้คนในสังคมเราเนี่ย รักนะครับเมตตากันมากขึ้นผมคิดอย่างนั้นนะ ผมก็เลยทำรายการน้องมาเรื่อยๆนี่นี่เป็นจุดต้นเหตุ ของเหตุทั้งปวงนะ นะครับ มันไม่ใช่ว่าผมเป็น เอฟ ซี ผมชอบร้องนักร้องคนนั้นคนนี้แล้วผมมาเปรียบเทียบไม่ใช่ครับอยากจะขอความเข้าใจจากเพื่อนๆด้วย ผมผมไม่ได้มาทำรายการข่าวบันเทิงลักษณะนั้น และวันนี้นะผมผมแต่งเพลง ที่จริงเพลงผมแต่งไว้นานแล้ว นะครับ ผมทำเพลงอยู่ที่บ้านผมทำ YouTube เนี่ยเพราะผมอยากอยู่บ้านเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าใครนะ โฆษณาธุรกิจตัวเองเลยก็ได้ ใครจะสร้างบ้านเดี่ยวนะครับภายในประเทศเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยครับ จะเป็นงานเกรด A ราคา ราคาจับต้องได้ครับผมทำไม่แพง นะครับผมทำไม่แพง หรือจะให้ออกแบบ เขียนแบบออกแบบให้ ก็สามารถทำได้ครับ อยากจะอยู่บ้านครับ ไม่อยากจะเดินทาง ลูกน้องก็ผ่านมาเป็นหมื่นๆพันๆคนละ วันนี้นะครับ ผมมีชีวิตที่เรียบง่าย นั่งสมาธิสวดมนต์ เขียนแบบ ทำงานในเขตบ้าน แล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยครับ ก็รู้สึกดีนะ นะครับรู้สึกดีหลังจากที่ผมต้องเดินทางมาสามสิบกว่าปี ในช่วงเวลาปีสองปีเนี่ยผมรู้สึกดีมากนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ผมนั่งเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมต้องพูดเรื่องน้องๆลูกๆเหล่านี้ เพราะผมเคยเล่นดนตรีมาสิบกว่าปีผมเป็นนักฟังเพลง ผมเป็นกวีผมเขียนเพลงได้เพราะกวีนิพนธ์เขียนยากกว่าเพลงครับ กวีนิพนธ์ประเภทฉันทลักษณ์นี่เขียนยากกว่าเพลง แต่เพลงก็ไม่ใช่ง่ายต้องมีเทคนิคเยอะ มีเพื่อนบางคนมาถามว่าทำไม เอาภูผาเรคคอร์ดไม่เขียนเพลงตลาด คือผมจะสร้างเพลงผมอยากสร้างเพลงที่งดงามครับ และเพลงงดงามไม่ใช่จะไม่ใช่เพลงตลาดนะ ฟังเพลงของบอกกันดีๆนะครับ ฟังไปเรื่อยๆและ ผลงานต่อไปของแหม่มศรีสุดาเนี่ย ผมจะทำให้เหมือนเพื่อนบอกกันแหละเป็นตลาดมากขึ้น และผมมั่นใจว่าผมจะต้อง ทำผลงานที่ดีๆออกมาฝากเพื่อนแน่นอนครับ แต่ว่าทางด้านภาพลักษณ์ คอนเทนต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนักร้องเนี่ย ผมไม่มีความชำนาญด้านนั้นนะบอกตรงครับ เพราะผมอยู่ใน ในในอีก อีกอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ที่ผมฟังเพลงอยู่แบบหนึ่งนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้แหละครับว่า คุณสมบัติของนักร้องอย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย ผมยังมีเรื่องที่จะพูดอีกเยอะครับ ก็ดีแล้วละครับที่ตอนนี้ อุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับ ไม่ไม่ได้อยู่ในช่วงที่พีคสุด ถึงขั้นว่าใครมาพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งก็คือตามกระแส ผมไม่ต้องการคำนั้น ถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งจะเลิกร้องเพลงไปแล้ว นะครับน้องมาอยู่บ้านเฉยๆไม่มีใครติดตามหรือดูน้องไม่มียอดวิวเลย ผมก็จะพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งครับ ผมเป็นคนแบบนั้นจริงนะ ส่วนต้นข้าวเนี่ยผมไม่พูดไม่ได้ เพราะนี่คือปรากฏการณ์นักร้องที่เป็นนักร้องที่ ดีที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ และอายุน้อยมาก นะครับ ผมก็ต้องพูดเพราะว่ามันมีเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่าเพื่อนฟังว่าความพิเศษของต้นข้าวคืออะไร ทางด้านการร้องซึ่งมันแตกต่างจากอุ๋งอิ๋ง และธิดาลาวก็แตกต่างจากต้นข้าวด้วย นะครับแต่ทางด้านคนนิยมความนิยม ก็แตกต่างกันครับอย่าเอามาเทียบกันเลยครับ ผมจะกราบเรียนเพื่อนๆว่าเราอย่าเอาลูกๆเรามาเทียบกัน เรื่องแบบนี้ใครชอบคนไหนก็ชอบไปตามนั้น แต่สำหรับผมนะทำสื่อแบบนี้เนี่ย นะครับผมผมเป็นกลางอยู่แล้วครับ และผมจะพูดในสิ่งที่มันเด่นและมันดี และน้องๆลูกๆเราดีแบบไหนเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปของผมครับ เรื่องราวของ อาการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างๆผมต้องกราบเรียนนะ ท่านท่านอย่าเอานักร้องหรือว่าลูกๆเรามาเปรียบเทียบกันเลยครับ ให้เรามีความรักความเมตตาให้ทุกคนเถอะ นะครับลูกๆเรานั้นครับลำบากมาทั้งนั้นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวธิดาลาว หรือว่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าแหม่มศรีสุดาหรือคนอื่นๆนะ มีอีกหลายคนน้องว่าอายและหลายคนครับ รักเมตตาสงสารน้องๆแต่คนที่ผม นักร้องที่ผมหยิบมาพูดในรายการของผมเนี่ย เป็นนักร้องที่ผมรู้สึกว่าพิเศษมากๆผมถึงเอามาพูดครับ ไม่ใช่ว่านักร้องคนนั้นดังแล้วผมจะพูดถึงนะมันไม่จำเป็นนะ แต่ในสายตาของผมเนี่ย คนไหนมีความพิเศษผมก็จะมาพูด และผมกราบเรียนว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอย่ามาคอมเมนต์เปรียบเทียบเลยนะครับ นะครับเราเราเราอย่าเปรียบเทียบและเราอย่าไป ไปพูดอะไรให้ลูกเราเสียใจเลย เราเราควรจะให้กำลังใจทุกคนนะครับรักทุกคน แต่จุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยก็มีจุดเด่นแตกต่างกันครับ แต่สิ่งนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าคนเราไม่เหมือนกันหรอก แต่คนเรามีจุดเด่นนะครับ จุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกัน เรามาสนับสนุนลูกๆเราด้วยการพูดในมุมบวกในสิ่งที่มันสร้างสรรค์ ดีกว่าครับ แต่ถ้าเราไปทำให้มันเป็นประเด็นลบ เป็นสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ย มันเหมือนกับเราไปทำลายลูกเราทุกคน ผมคิดว่ามัน มันไม่เกิดประโยชน์อะไรครับ นะครับคลิปนี้ก็เลยต้องต้องขออนุญาตพูดเรื่องนี้นิดนึงนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับฟังครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยมปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่ง ว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮาปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอม จำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อมบ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอมจำปาดอกหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา